ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง นี่คือ Typed Reflections เรื่องเล่าของตัวตน ผ่านสายตาของ M B T I I S T P ช่างฝีมือผู้เข้าใจโลกผ่านมือ คุณเคยรู้สึกไหมว่า I S T P เรียนรู้โลกจากการลงมือทำ I S T P คือผู้ที่มองโลกอย่างเป็นรูปธรรม และสนุกกับการทดลอง คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าการลงมือทำเงียบๆ บางครั้งช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีที่สุด ไม่ต้องพูดเยอะ แค่ได้แกะอุปกรณ์ ซ่อมอะไรบางอย่าง หรือสร้างอะไรขึ้นมาด้วยมือตัวเอง ถ้าใช่ คุณอาจมีหัวใจแบบ I S T P ช่างฝีมือผู้เยียวยาตัวเอง ผ่านการอยู่กับสิ่งตรงหน้าอย่างลึกซึ้ง I S T P คือใครกันแน่ I S T P ได้รับฉายาว่า The Virtuoso หรือนักลงมือทำแบบเงียบๆ พวกเขาคือคนที่เรียนรู้โลกผ่านการทดลองจริง และมีความสามารถพิเศษในการเข้าใจสิ่งที่จับต้องได้ อย่างลึกซึ้ง หัวใจของ I S T P คือฟังก์ชันหลัก T I Introverted Thinking เป็นการคิดวิเคราะห์เชิงลึกที่ไม่อิงอารมณ์ พวกเขาตั้งคำถามกับระบบ กลไก และตรรกะของสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ I S T P ไม่สนใจ กฎที่มีอยู่ ถ้ามันไม่มีเหตุผลที่ดีพอจะเชื่อ และพวกเขามักมองโลกด้วยสายตาแห่ง ความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้าง ฟังก์ชันรองของพวกเขาคือ S E Extroverted Sensing ทำให้ I S T P อยู่กับปัจจุบันได้อย่างเฉียบคม พวกเขาสัมผัสสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด ทั้งภาพ เสียง จังหวะ และมักเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ไว ผ่านการลองทำจริง ไม่ใช่แค่อ่านจากตำรา I S T P จึงมักเป็นคนที่เงียบแต่เก่ง พวกเขาอาจไม่อธิบายอะไรมาก แต่สร้างสิ่งที่คนอื่นนึกไม่ถึงได้ อย่างแม่นยำ และในขณะที่คนอื่น วางแผน I S T P กลับลงมือทำก่อน แล้วค่อยคิดระหว่างทาง I S T P ในชีวิตจริง อาจเป็นคนที่คุณไม่ค่อยได้ยินเสียง แต่เวลาอุปกรณ์เสียเขา คนแรกที่เดินเข้ามาซ่อม โดยไม่พูดอะไร เขาอาจเป็นเพื่อนที่ไม่อินกับแผนท่องเที่ยวเยอะๆ แต่พอถึงเวลาออกเดินทาง กลับเป็นคนที่รับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งที่สุด ในที่ทำงาน I S T P อาจไม่ชอบประชุมยาวๆ แต่เขาจะจดจำรายละเอียดเชิงเทคนิคได้แม่น และมีวิธีลัดในการแก้ปัญหาเฉพาะจุดเสมอ เขาไม่ชอบการ ดราม่า หรือการพูดมากเกินไป แต่ถ้าใครสักคนต้องการผลลัพธ์จริง เขาคือคำตอบที่ดีที่สุด เวลาว่าง ISTP อาจชอบกิจกรรมเดี่ยวๆ อย่างซ่อมจักรยาน ทดลองอุปกรณ์ใหม่ หรืออยู่กับโปรเจกต์ส่วนตัวแบบไม่ต้องคุยกับใครทั้งวัน นั่นไม่ใช่เพราะเขาเย็นชา แต่มันคือวิธีที่เขารักษาสมดุลของตัวเอง ผ่านการอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้ โดยไม่ต้องแบกอารมณ์ หรือความคาดหวังของใครไว้เลย ISTP อาจดูเป็นคนที่ไม่อินกับเรื่อง ความรู้สึก แต่ความจริง พวกเขาแค่เลือกจัดการมันเงียบๆ ไม่พูด ไม่โพสต์ ไม่แสดงออก แต่แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำที่มีความหมาย เพราะโลกของ ISTP ไม่ได้เต็มไปด้วยคำพูด แต่มันเต็มไปด้วย ความเงียบที่แฝงความแม่นยำ และสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ คือ ความสุขของ ISTP ไม่ได้อยู่ที่การประสบความสำเร็จในสายตาใคร แต่มันอยู่ที่การได้เข้าใจว่า สิ่งนี้ฉันสร้างขึ้นเองกับมือ อย่างไรก็ตาม ISTP เองก็อาจหลงลืมดูแลความรู้สึกของตัวเอง ในขณะที่โฟกัสกับการจัดการกับสิ่งนอกตัว พวกเขาอาจละเลย ความเหนื่อยภายในที่สะสมโดยไม่รู้ตัว คำถามสำคัญคือ คุณซ่อมอะไรได้มากมาย แล้วเคยหันมาซ่อมหัวใจของตัวเองบ้างไหม บางทีการหยุดมองเข้าไปข้างในสักนิด อาจเป็นการลงมือทำที่ลึกและจริงจังที่สุดสำหรับ ISTP ก็ได้ ในตอนถัดไป เราจะพาคุณสำรวจว่า ช่างฝีมืออย่าง ISTP จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนได้ยังไง โดยไม่ต้องเร่งรีบ และไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว แต่ก่อนจากกัน วันนี้อยากชวนคุณถามตัวเองเบาๆ ฉันให้ความสำคัญกับเครื่องมือมากมายในชีวิต แล้วหัวใจของฉันล่ะ ฉันดูแลมันแค่ไหน เพราะบางครั้ง สิ่งที่ซ่อมยากที่สุด อาจไม่ใช่อุปกรณ์ภายนอก แต่คือความรู้สึกบางอย่าง ที่เราทิ้งไว้ในความเงียบของตัวเอง และพบกันในตอนหน้า ISTP ความสุขของช่างฝีมือกับชีวิตที่ได้ทดลอง